รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music สี Rose Gold นะครับ ซึ่งเป็นสีพิเศษนะครับ ต้องย้ายปุ่มกดนะครับ ที่เป็นสีทองนี้นะครับ นี่นะฮะ มาใส่ที่ชุดฝาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อย การยึดสายทำงานได้ตามปกติ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate ที่แตกร้าว แล้วก็ที่เป็นสีแดงๆนี้นะครับ ก็คือเครื่องสำอางของเจ้าของเครื่องนะครับ ที่ซึมเข้าไปในตัวกระจกเซ็นเซอร์ heart rate แล้วก็จุดชาร์จนี้ก็สกปรกทรุดตัวลงไปนะครับ ก็อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะฮะ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ จุดชาร์จเหมือนใหม่ กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่เลยนะครับ นี่นะฮะ ปุ่มกดก็ย้ายมาเรียบร้อย ส่วนปุ่มกดเดิมสีดำที่มาจากโรงงานนี่นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง นี่นะฮะ เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำ อาบน้ำ จุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ เพราะจริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม เชื่อมต่อสายชาร์จ มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ